กับ joker โอเค
ใช่แต่แต่ค่อยๆขยับนะ
โจ๊กเกอร์
อ๋อไปตาสว่าง
ค่อยๆลุกขึ้น อ่าฮะ joker ไม่เล่นด้วยละ
joker joker หนี
เออบอกฉันเล่นกับเธอมาทั้งวันละ อ่าฮะ
เห็นหลอดขาดเลย
อ่าฮะ วันนี้เรามาถ่ายเซตอะไรกัน
เรามาถ่ายเซต harley quinn กับ joker ค่ะ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากที่แบบประสบการณ์เยอะมากไม่เคยถ่ายเลยครั้งแรก
อ่าฮะ ครับแล้วเป็นครั้งแรกที่แบบว่ายากด้วย
ใช่ยากด้วยแล้วก็แต่ว่าก็ทำก็พยายามที่สุดแล้วแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
รู้สึกว่าสนุก
อืม
คิดว่ามันมันเหนือกว่าที่เราเคยแบบถ่ายปกติ
ใช่คนละเรื่องกันเลยอืมอ่ะ
ใช่
ก่อนได้เลยครับ ถ่ายเลยถ่ายเลยอือฮึไม่ต้องไม่ต้องรอ
อ๋อ อืมอืม
อะไร คืออะไรโจ๊กเกอร์คืออะไร ปวดขี้หรือยังไง
เปล่าไปฉี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะนั่งพักก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาถ่าย
โอเค
ถ่ายถ่าย harley quinn คนเดียวกัน
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวลงมา หันหน้านิดนึง อืมเดี๋ยวมองกล้องเดี๋ยวมองกล้องหนึ่งสองสาม อืม เสียดายไฟไม่ต่อ ใช่ไหมขึ้น อ่า หนึ่งสองสาม จิตดีกว่าสี่หนึ่งสองสาม อ่าอันนี้เดี๋ยวทำท่าเหมือนนอนนอนยั่วๆนอนยั่วนอนยั่วเย่
เซโด
เครียด
อ่า
เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยถ้านอนใต้กูได้เยอะทุกวันเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินจริงๆนะเนี่ย
เราด้วย
เซโด ของจริง
ด้วยโจ๊กเกอร์อือฮึ
ปกติเดือนละครั้ง
อืม
อืม
นี่เขาเราก็ยังมีบังอยู่ตรงนี้แหละ อ่าบังแค่ช่วงพุงตรงนี้แล้วลงมาอยู่ อืม
อะไรอะไร
อืมอืม หนึ่งสองสาม อืม เราหมุนตอนนี้นะ
โจ๊กเกอร์พร้อมยัง
อืม หนึ่งสอง
ได้หมด
ได้หมด
นี่งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวแล้วเปลี่ยนแนวเป็นอีกแบบนึง
แต่แต่เมื่อกี้ก็ถ่าย
มันขาดหลอดขาด โอเค หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวนิดนึงหนึ่งสองสาม
harley quinn โหดมากอะฝั่งสักเก้ายอดด้วย
อืม นะฮะวิคินเดี๋ยวเดี๋ยวขอแค่ดึงดึงดึงสายมันลงมาจากหลัง ระวังเว้ย
ยิ่งไม่มีให้รัดอยู่พี่
อืม ไปกัน โอเคดีอ่ะมาแล้วดีหนึ่งสองสาม สวยอีกรูปหนึ่ง ตัวเดียวลำบาก หนึ่งสองสาม เยี่ยม
อ่ะบอกผู้ชมรอดูคลิปเต็มเร็วๆนี้
รอดูคลิปเต็มเร็วๆนี้นะคะ
โอเคไป
โอเคไหม โอเค ถ่าย